สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ News ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้ พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ คืบหน้ากรณีหลวงพ่อเขายาว ล่าสุดหลวงพ่อยืนยันไม่โกนหนวดโดยเด็ดขาด และไม่ยอมออกนอกพื้นที่ แม้จะถูกกดดันจากหลายฝ่ายค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานค่ะว่าเมื่อวันที่ 17 ธันวาคม 2565 ได้ลงพื้นที่อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษเพื่อติดตามความคืบหน้ากรณีหลวงพ่อหนวดยาว ล่าสุดพระครูศรีโพธาลังการเจ้าอาวาสวัดโพน้อย เจ้าคณะอำเภอขุนหาญไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวแต่อย่างใดแต่ได้ให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวค่ะว่า เบื้องต้นอำเภอขุนหาญและคณะสงฆ์อำเภอขุนหาญได้ลงพื้นที่สำนักสงฆ์น้ำย้อย เพื่อเข้าพบกับหลวงพ่อหนวดยาวแล้ว เพื่อไปแนะนำและติติงเกี่ยวกับพฤติกรรมการไว้หนวดเคราทั้งนี้พฤติกรรมดังกล่าวถือว่าผิดวินัยของสงฆ์แต่ไม่ร้ายแรงถึงต้องปาราชิก ซึ่งที่ผ่านมาคณะสงฆ์อำเภอขุนหาญไม่ได้นิ่งนอนใจ ถึงพฤติกรรมของพระสงฆ์รูปนี้ ได้เข้าไปติติงอยู่ตลอด แต่พระสงฆ์รูปดังกล่าวก็ไม่ได้ปฏิบัติตามเลย ต่อมาผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปที่สำนักสงฆ์ถ้ำน้ำย้อย พอไปถึงได้พบกับเจ้าคณะตำบลบักดองอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษกำลังพูดคุยกับหลวงพ่อหนวดยาว ซึ่งหลังการพูดคุยกับเจ้าคณะตำบลบักดองได้ให้สัมภาษณ์สั้นๆ กับผู้สื่อข่าวว่า ที่มาวันนี้เพื่อมาสอบถามติดตามตรวจสอบถึงพฤติกรรมที่เป็นข่าว โดยเบื้องต้นหลวงพ่อหนวดยาวยืนยันว่าจะไม่โกนหนวดออกโดยเด็ดขาด ส่วนหลวงพ่อหนวดยาวได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวค่ะว่าอาตมาขอยืนยันคำเดิมว่าจะไม่มีการตัดโกนหนวดเคราแม้จะมีการกดดันจากหลายฝ่าย ถ้าให้อาตมาออกจากพื้นที่อาตมาก็จะขอไม่ออกไปไหน เพราะที่สำนักสงฆ์เป็นพื้นที่ของอาตมา อาตมาสร้างมากับมือจะให้อาตมาไปไหนได้ ด้านชาวบ้านบ้านโนนตูมตำบลบักดองอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่า ส่วนมากชาวบ้านก็ไม่ค่อยเข้าวัดของหลวงพ่อหนวดยาวอยู่แล้ว ส่วนเรื่องคิดยังไงกับการที่หลวงพ่อไว้หนวด ในส่วนตัวคิดว่าปกติ ถ้าท่านไม่ได้ทำเราเดือดร้อนก็ถือว่าไม่เป็นไร ขอให้ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก็พอค่ะ